ส่งอย่างนี้เลยฮะ
วันนี้แล้วค่ะได้มาสู่สายตาของทุกๆคนแล้ว
ใช่ครับวันนี้ก็เป็นงาน gala premiere ของภาพยนตร์ดับแสงระวีครับก็ตื่นเต้นมากๆเลยเพราะว่าภาพยนตร์นี้จะได้ออกไปสู่ ภายนอกแล้วแบบ เรียกว่าครึ่งทางกันแล้วกันครับเพราะว่าจะเป็นแบบเต็มทางก็ต่อเมื่อวันที่ 20 กรกฎาคมครับ ตื่นเต้น
ครับผม ทุกคนก็จะได้ดูดับแสงระวีเนาะทั่วประเทศแล้วนะครับผมก็รับรองว่าสนุกแน่นอน
คาดหวังยังไงบ้างเอ่ย
คาดหวังว่าทุกคนจะแบบ ชอบครับผมชอบภาพยนตร์ดับแสงระวีเพราะว่าเราก็แสดงเต็มที่แล้วก็แบบว่าทำออกมาให้เต็มที่ครับผมเชื่อว่าทุกคนต้องชอบแน่นอนครับผม
ภาพยนตร์เรื่องแรกของเราด้วยเนาะเรามองว่าคือแบบไม่พอแบบเรื่องแรกออกไปแล้วอะไรเงี้ยเราเริ่มมองภาพเรื่องต่อ
มองภาพเรื่องต่อๆไปไหมก็ถ้ามีโอกาสก็อยากจะเล่นอีกหลายๆเรื่องเลยครับไม่ได้อยากเล่นแค่เรื่องเดียวครับ
จริงๆแอบเห็นตัวเองในภาพยนตร์แล้วรู้สึกแบบเออมันก็เฮ้ยเท่ดีอะจอใหญ่แล้วมันแบบว่าถ้าเป็นแบบ มีอีกเรื่องหนึ่งก็คงแบบดี นะ
เท่นี่หมายถึงว่าเวลาเราอยู่ในนั้นมันดูเท่หรือว่าหมายถึงหน้าตาเราดูเท่
เราอยู่ในนั้นหนูอันนี้เราอยู่ในนั้น
อ๋อ <laughs>
ว่าอยู่บนจอใหญ่แล้วคือไงคะเฮียดูหล่อขึ้น
ก็ดูดีมีออร่าครับ แต่ว่าตัวจริงมีออร่ากว่า
อ่ะ
<laughs>
ขอย้อนไปตอนที่ดูกับแฟนๆนิดนึงเนาะตอนที่ได้เห็น reaction ของแฟนๆที่ดูภาพยนตร์เรื่องแรกของเราเป็นไงคะ
โหแบบ happy มากครับเรารู้สึกว่า ส่วนตัวเราอ่ะดู3รอบใช่ไหมแต่ละรอบอ่ะ react แตกต่างกันครับผมเสียงเบาแตกต่างกันมันเป็น feeling ที่แบบ สนุกอ่ะเหมือนเราดู reaction กันสดๆแล้วก็แบบทุกคน enjoy กับทุก moment หรือทุก scene มีเพื่อนไม่เหงาด้วย
ใช่ครับเหมือนกันครับบางคนมี react ที่ค่อนข้างใหญ่อย่างการขำที่อร่อยมากๆและดังอันนี้ก็ชอบมากๆครับรู้สึกว่า
มันจะมีเสียงโดดมา
เราได้ยินแล้ว เราได้ยินแล้วเราก็แบบโอ๊ยขำจังเลย <chuckles> ชอบครับชอบ moment แบบนี้
แล้วเราดูแบบว่า3 รอบแล้วคือเราแบบว่ามีแบบว่าแต่ละรอบรายละเอียดเราได้เห็นเพิ่มมากขึ้นไหมคะ
ก็เห็นอะไรมากขึ้นครับใช่ครับเห็น
เห็นเลยฮะ
ได้เห็นการแสดงของตัวเองในหลายๆจุดมากขึ้นครับเพราะว่าดูรอบเดียวไม่พอครับ
<laughs> ใช่
คิดว่าจะดูสักกี่รอบดีคะ
โอ้ยน่าจะได้ดูเป็นโอ้โหเกิน5อุ้ยเกิน10รอบด้วยซ้ำผมว่า
ใช
เพราะเดี๋ยวเราก็อาจจะไปทัวร์หลายจังหวัดนะครับผมบางประเทศด้วย
่
เราลุ้นจะเป็นแฟนๆมีแบบว่าลุ้นได้ดูแบบว่า Director Cut อะไรแบบนี้ไหมคะ
จริงๆแบบว่ามีซีนใน MV เพลงดวงจันทร์ของพี่กันครับผมที่อาจจะไม่ได้มาฉายในภาพยนตร์นะครับผมเราก็ต้องรอติดตามว่าจะมีแบบ uncut หรือเปล่า
ใช่
แสดงว่าจริงๆแล้วของเรารวีจริงๆอ่ะมันยังมีแบบส่วนอื่นๆที่มันยังไม่ได้อยู่ในภาพยนตร์อีกเยอะ
สำหรับผม
ใช่ครับ
เยอะนะ <laughs> เยอะเยอะ
หลายซีนพอสมควรเลยครับอาจจะด้วยเนื่องจากระยะเวลาที่กำหนดไว้ด้วยครับทำให้ไม่สามารถแบบว่า
หลายซีนพอสมควรครับ
ใช้ทั้งหมดที่ถ่ายทำได้ครับเพราะไม่งั้นเวลาจะเกินครับ
อยากชื่นชมการแสดงของกันและกันยังไงบ้างพี่ซี
ของหนูก็อยากจะชื่นชมตอนแบบ โดนผีสิงครับผมใช่เรารู้สึกว่าเราลองแบบ ถ้าเราลองเล่นเรารู้สึกคงกดดันมากๆแต่มันเป็นครั้งแรกด้วยอะไรเงี้ยหนูก็แบบว่าตั้งใจแบบทำมันออกมาแบบให้สุดความสามารถมากครับผมจริงๆมันมีหลายอย่างเลยเดี๋ยวรอติดตามกลัว spoil
อ่ะแล้วหนูอ่ะอยากชมอะไรเฮียคะ
เฮียเก่งอยู่แล้วครับ
โอ้หนูไม่เอาหนูว่าเก่งกว่าเฮีย
เอา ไม่เก่งเฮียเป็นพี่พระเพลิงที่ดีมากๆครับอย่างตอนที่
เรื่องนี้หนูจะเฉิดฉาย
สาธุ
<laughs> จะดูได้
อย่างตอนที่เรา ทะเลาะกันก็ดีครับปกติไม่ค่อยได้มี moment นี้เท่าไหร่พอลองได้เล่นแล้วปุ๊บก็รู้สึกว่าอุ๊ย เป็นอีก moment หนึ่งครับใช่ก็สนุกดีครับแล้วก็ตอนที่เป็นพระเพลิงที่อบอุ่นก็ดีครับดีมากเลยเฮียเก่งอยู่แล้ว
ความสามารถในการแสดงเดี๋ยวเราให้แฟนๆช่วยตัดสินแต่ว่าถ้าเกิดว่าให้หนูให้คะแนนความหล่อของเฮียบนจอใหญ่เนี่ยหนูให้สักกี่คะแนนคะ
หนูเก่งกว่า
อืมเต็มเท่าไหร่ครับ
เต็ม10ก็พอ
เต็ม 10
หนูเบาๆนะเบาๆ
เบาๆเหรอ
เบาๆ ไม่ต้องให้เยอะ
ให้1แล้วกันครับ <chuckles> ล้อเล่น
เต็มสอง
เต็ม10เต็ม10ให้100เลยเพราะว่าหล่ออยู่แล้วครับเฮียดูดีอยู่แล้ว
<laughs> โอ้ถ้าหนูให้100 คือบอกทุกคนก็จะเห็นแก้มแบบมูมิของหนูแบบเต็มร้อยเหมือนกันฮะความน่ารักหนูทะลุจอแน่นอน
โอ้โฮมีแก้มแก้มยิ่งใหญ่เลยครับพอไปอยู่ในจอ
เรื่องนี้จะเป็นเรื่องที่หนู react ได้แบบหืมอย่างเงี้ย น่าอย่างเงี้ย
ทำไมอะมันแบบ
เรารอดูครับรอดูทุกคนต้องดู
<chuckles>
อ่ะค่ะฝากค่ะฝากให้แฟนๆติดตามให้เราแบบเป็น10รอบเลยดีกว่า
ครับผมก็ฝากรอติดตามภาพยนตร์เรื่องดับแสงระวีด้วยนะครับก็เป็นภาพยนตร์เรื่องแรกในชีวิตของผมกับเฮียเลยครับก็จะ on air วันที่ 20 กรกฎาคมนี้ครับยังไงก็อยากให้ทุกคนดูกันหลายๆรอบเลยครับอย่างใครที่ดูไปแล้วในรอบ Exclusive Screening นะครับก็อยากจะเชิญชวนให้มาดูอีกหลายๆรอบเลยครับเพราะว่า สนุกครับสนุกมากๆอยากให้แฟนๆสนุกไปด้วยกันครับ
ใช่ ใช่เพราะว่ามีหลายอรรถรสมากครับผมแล้วก็เป็นผลงานภาพยนตร์เรื่องแรกของเราสองคนนะครับผมแล้วก็ทีมงานตั้งใจทำกันมากก็ ในวันนี้ก็มาถึงแล้วครับผมก็ดูกันได้หลายรอบหรือว่าถ้าไม่อยากดูซื้อไว้ก็ได้ครับผมไม่ต้องดูเราไปดูรอบอื่นเหมาลง หรือว่าใครอยากนั่งดูคนเดียวก็เหมาลงซื้อคนเดียวได้ครับ
โอ้โฮ
จะมีแอบบุกไปเซอร์ไพรส์ไหมคะในโรงภาพยนตร์
บุกแอบเซอร์ไพรส์ไม่แน่อาจจะเห็น แต่มีแฟนคลับน่ารักน่ารักด้วยอ่ะที่จองแบบโรงภาพยนตร์เป็นดูชื่อนุนิวน่ารักมากโรงนั้นเขาไม่น่าจะไปดูแน่เลยอ่ะจองไว้ให้เป็นแบบสวยๆสวัสดีครับสวัสดีครับก็ขอบคุณทุกคนที่
จะมาให้เป็น moment
support นะครับผมก็มีความสุขกับภาพยนตร์ดับแสงระวีนะครับผม ขอบคุณครับ